คุณผู้ชมคะ นาตาลีอยากจะฝากให้คุณผู้ชมนะคะนำ10 สิ่งที่คุณต้องขอบคุณนะคะนำไปใช้ในการปรับ mindset ของเรานะคะ ปรับมุมมองทัศนคติของเรา ในโลกนี้นะคะ เป็นโลกที่เสมือนกับหนังสือเล่มที่ใหญ่ที่งดงามนะคะ แต่จะมีประโยชน์อะไรถ้าเราไม่ยอมอ่านหนังสือเล่มนี้ ฉะนั้น 10 สิ่งที่คุณผู้ชมควรต้องขอบคุณนะคะ นั่นก็คือ 1. เวลามีใครบางคน ไม่สนใจใยดี หักหาญน้ำใจเรา และไม่แคร์ความรู้สึกของเรา และทอดทิ้งเราไปอย่างไม่ใยดี โดยลืมนึกว่าเขาได้กระทำอะไรให้เราไม่สบายใจต่อกันบ้าง นั่นคือสิ่งที่เขากำลังสอนคุณว่าให้อยู่โดยไม่มีเขา แปลว่าเราไม่ได้เกลียด ไม่ได้โกรธเขานะคะ แต่เมื่อถ้าคุณผู้ชมไม่ได้รับความห่วงใย ไม่ได้รับความการแคร์ความรู้สึกต่อกัน คุณผู้ชมจะต้องกอบกู้จิตใจของเรานะคะ แล้วเดินไปข้างหน้า นาตาลีไม่ได้บอกว่าเป็นการตัดมิตรภาพหรือจบการคบค้าสมาคมกัน ไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นวิธีการ healing จิตใจในสภาวะที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ เราจะกอบกู้จิตใจของเราอย่างไร มีวิธีการทำอย่างไร ที่ให้เราได้อยู่ได้อย่างมีความสุข และต้องมีความสุขออกมาจากภายในของจิตใจ เพื่อให้เราต้องพาชีวิตเราก้าวต่อไปข้างหน้า และเราไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดใครนะคะ ดังนั้นวันหนึ่งที่ดีกรีในความใดๆก็ตามที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มันเย็นลงสงบลง หันหน้ากลับไปคุยกันค่ะ หันหน้ากลับไปดูแลกันนะคะ เพราะมิตรภาพหนึ่งกว่ามันจะเกิดขึ้นได้มันยากมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะเป็นมิตรภาพที่งดงาม และเป็นสายสัมพันธ์ที่สวยงาม ที่ร่วมกันดูแลนะคะ ฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจกันจำไว้นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วนาตาลีก็อยากจะบอกว่าการเอาใจเขาใส่ใจเราคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ แต่เรามาดูก่อนว่าใน 10 สิ่งที่เราต้องขอบคุณคือมีอะไรบ้าง ฉะนั้นวันหนึ่งที่ดีกรีความไม่เข้าใจกันมันสงบลง หันหน้ากลับไปหากันนะคะ และทำความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างต่อกัน เดินไปข้างหน้า เราต้องก้าวไปด้วยกัน by the team นะคะ และชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ เอาเวลานั้นนะคะ ไปใช้ในการคิดพัฒนาชีวิตที่ไปข้างหน้าด้วยกัน together นะคะ แล้วชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แทนที่จะต้องบาดหมางใจกัน เอาเวลานั้นไปทำงานร่วมกัน ไปสร้างการทำงานทำเงินด้วยกัน มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากกว่านะคะ และข้อต่อไปนะคะ ถ้าหากนาตาลีจะต้อง cut off เป็นตอนๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปฟังข้อต่อไปใน EP ถัดไปนะคะ ทีนี้ก่อนที่นาตาลีจะ off ใน part นี้นะคะ ก็อยากจะบอกในข้อต่อมาคือข้อที่ 2 เวลาใครบางคนเขาชิงชังเรา เบื่อเรา นั่นแปลว่าเขากำลังสอนคุณให้คุณให้เวลากับตัวเองมากกว่าที่จะให้เวลากับเขานะคะ และข้อที่ 3 นะคะ เวลาใครบางคนมองคุณในแง่ลบ ตั้งดาบใส่คุณตลอดเวลา นั่นหมายความว่าเขากำลังสอนคุณว่า มนุษย์ไม่ได้มองกันที่ตัวตนจริงๆ แต่ตัดสินใจกันมั่วๆ และแค่มองกันอย่างผิวเผิน แล้วคิดและ judge คนคนนั้นไปเอง ฉะนั้นข้อที่ 4 เดี๋ยวเรามาฟังในตอนต่อไปนะคะ